โอ้ยที่ไหนเนี่ย กล้องเหรอ เฮ้ย น้องหนูสวัสดี จับมือกันหน่อย น้องหนูเราก็แค่อันนี้เองไม่ใช่เหรอทำไมเรามาอยู่ เราก็เล่นเกมกับตักจีไปอ่ะ
ใช่
ใช่มา ทุกคนโปรดทราบมาอยู่ตรงกลาง ห้องโถงด้วยค่ะ มาอยู่ตรงกลางแล้ว เกมที่ทุกท่านจะได้เล่นก็คือเกม A E I O U เริ่มเกมได้ โกโกวาโกชีเพียกสมิดา จะไม่ขยับนะโกโกวาโกเย่เข้าแล้ว เฮ้ยเหลืออีกกี่นาทีเนี่ยดูแป๊บนึงทำไปดูก่อน เฮ้ยเหลือกี่ไม่กี่นาที เดี๋ยวนั่งตรงทรายก่อนอุ๊ยทรายเต็มเลย
ใช่ ใช่จริงดิ
5 4 3 2 1โอ้โหหมดเวลาแล้วอ่ะ
ให้ 3 2 0 ได้แล้วอ่ะ
โอ้ยศูนย์เว้ยกลับห้องดีกว่ามานะหนูมากลับห้องกันไปกลับห้องกัน นอนดีกว่า อีเช้าแล้วใช่ไหม งงเลยเนาะ
ลูกหัวลูกกันสิ
โอ้ย ไปทุกคนไปที่ห้องโถงเฮ้ยห้องโถงตรงนี้ใช่ไหมห้องโถง ไปเลือกเกมกัน เฮ้ยแผ่นน้ำตาลเหรอให้เราแกะเหรอ งั้นพี่เลือกอันนี้วงกลม
หนูเรื่องวงกลมกัน
เอาเข็มไปด้วยดีกว่าเอาไปแกะ
เอาไปแกะ
เขาให้เอาไปแกะเราจะแกะได้ไหมเนี่ย
โอเค เราจะแกะได้
มา
หนึ่งสู้
แกะ
แกะ
ทุกคนเนี่ยเราแกะได้แล้วเอาไปให้พวกคุมแล้วก็ไปเก็บกัน
จะคุยทุกท่าน
โอเคเสร็จแล้วเรากลับไปนอนกันนอนทุกคนเราอยู่ในผ้าห่มเรายังไม่นอนนะทุกคน นี่ เราก็ยังไม่นอนนะ เดี๋ยวเราว่ารอไปสักหน่อยนะเดี๋ยวผมว่ามันงงผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังตั้งแต่เล่นเกมมาเนี่ยผมเห็นคนตายเยอะมากเลยนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่าอะมันบอกอะไรของมันว่าทุกคน ดูบอกว่า เห็นมันตายไปแล้วทุกคนน้องเราก็ยังไม่นอนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเราเลย เนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย <laughs> สงสัยจะโกรธอยู่นะครับทุกคนไปพรุ่งตัดไปพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อีกแล้วเหรอไม่อยากเล่นเกมแล้วคนมันตายเยอะเนี่ย ไม่อยากเล่นเกมแล้วมา พวกคุมครับผมขอใช้สิทธิ์โหวตครับ ได้ครับ แล้วหนูกดไม่เล่นนะ แอดแอด พี่ไม่เล่น แอดแอด อุ้ยทุกคนคนไม่เล่นเยอะกว่าได้กลับบ้านแล้วเอ้ยมาจอดที่ถนนเนี่ยกลับบ้านก็ได้ไปกลับบ้าน
กลับบ้านเรา
ฮึบฮึบฮึบนอนดีกว่า น้าหนูประตูบ้านเรามันเป็นไรอ่ะพี่เพิ่งตื่นคนแรกนะน้าหนู เนี่ยประตูบ้านเราเฮ้ยมีบัตรนามบัตรอันที่ชวนเล่นเกมนี่เลยเราก็ยากจนอยู่ด้วยเนาะ เราไปเล่นเกมนั้นอีกไปรอที่ที่เราเคยรอกันไป
นั่นไง
เฮ้ยเมื่อไหร่รถจะมานะอุ๊ยรถมาแล้วไปขึ้นกัน
ว้าว
ว้าวเอ้ยอะไรอะสลบก่อน
สรุปก่อน
คือ
แม่
เฮ้ยอยู่ไอห้องนี่อีกแล้วเพราะว่า เราต้องหาเงินไปเลี้ยงแม่ใช่ไหม
ใช่
เออ ไปเล่นเกมที่3กัน ไป โบยก่อนเลยเกมที่3มาตรงนี้ นั่นหนูเดี๋ยวพี่เป็นคนโยนเองเกม3ขา นี่เราต้องผูกขาไว้อย่างนี้อึ๊บเดี๋ยวพี่โยนให้นะ โดนแล้วผ่านหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอานะหนูเอาขาข้างนี้ไป
หนึ่ง
ขาพวกเราไปก่อน
หนึ่ง หันไปก่อน
เดี๋ยวพี่ดอกเอง
โอเค
1 2 3
โอเค
ผ่านแล้วไป หนึ่ง เอ้ยนั่นเนาะเลี้ยว
เดี๋ยว
ตรงนี้นี่แหละเสียเวลา
ไอ้ท่านดูสิ
เฮ้ยไป
ไอ้ท่านดูสิ
เฮ้ย ไป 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 ถึงแล้
ถึงแล้ว
วคนเมื่อกี้เราก็ด่านบะทาน เมื่อกี้มาแล้วนะ เราไปด่านต่อไปกันนอนก่อนนะนอน ตื่นอีกแล้วรู้สึกง่วงอีกแล้วง่วงทุกวันเลย ไป แป๊บ เฮ้ยเรามาอยู่ที่กลางห้องแล้วเฮ้ยด่านทำไมมันมีอันนี้เยอะจังประตู เฮ้ยเฮ้ยนั่นหนูวนเขาบอกว่ากินแล้วเขาบอกให้วนกินแล้วมากล่องมาแกง
แกงกิน
กินแล้วมากล่องมาแกง
แล้วกันแล้วแกง
ยิงกระดิงกระดี
นั่นนะยังได้
ยิงกระดู
ยิงอะไร
ราดา
เราดู
ยิงกระลิงกระลีไม่ตก ยิงกระลิงกระลียิงกระลิงกระลีจับคู่สองคนนั่งตรงนี้นั่งหนูเร็วเร็วเข้าห้องตรงนี้ได้แล้ว โอ้โหโล่งไปหน่อย แป๊บไม่ต้องตามมาอุ๊ยตามมาทำไม โกรธจริงๆเลยมานี่
ว้า
มาอยู่ในนี้ โอเค เอาไปก่อน
เอาไป
น้องหนูถือผ้าไว้อันหนึ่ง พี่ถืออันนี้หนูถืออันนั้น
เสียเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะ จับคู่คนเดียวเฮ้ยพี่ไปตรงนั้นนะหนูไปที่เดิมของพี่นะเฮ้ยนางเลี้ยวเข้ามาในประตูแล้วเฮ้ยน้องหนูได้ยินพี่ไหม พี่อยู่ในห้อง3 2 1ประตูเปิดเอ้ยเปิดแล้วออกมากันนะหนู
โอ้ยมีสาวมาจูไหล
น้าหนูพี่ปวดฉี่เดี๋ยวพี่เข้าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะบ๊ายบาย โอเคไหมแป๊บนึงนะโอเคไหมเดี๋ยวพี่ไปฉี่ก่อนนะ ทุกคนนะหนูนอนแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำดีกว่าทุกคนอันจริงๆเราไม่ได้เข้าห้องน้ำแต่เราจะไปดูว่าเกมต่อไปมันคือเกมอะไร โอเคไหมทุกคนไปเราไปกัน เฮ้ยเข้าไปดีกว่าโหเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย เราไปสืบในท่อกัน ฮึบ ไปกันฮึบเฮ้ยมีช่องอะไรอยู่ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ นี่ทุกคนเรามุดเข้ามาในท่อเดี๋ยวเราไปกัน เผื่อเราจะได้เบาะแสกันพรุ่งนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เลยทุกคนไม่ได้เลย เดี๋ยวเราออกไปกันนะทุกคน ทุกคนปีนกลับกันปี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 น อุ้ยออกมาได้แล้วทุกคน ออกมาได้แล้ว เดี๋ยวไปบอก Tonsonsno กัน น้องหนู พี่ได้เบาะแสมาด้วยว่าเกมพวกนี้คือเกมอะไร พี่ไม่ได้เบาะแสอะไรมาเลยอะน้องหนูพี่ไม่รู้เลยว่าเกมต่อไปคือเกมอะไร นอน อุ้ยง่วงอีกแล้วเฮ้ย อะไรอะเราตื่นสายอีกแล้ว เฮ้ย ผู้เล่นหมายเลข456อะไรครับ เขาบอกว่านั่นเหรอเขาบอกว่า ไปรบหน่วยรบกัน เฮ้ย เฮ้ยปืนไงนี่เขาเตรียมให้เราอยู่น้องหนู ไปกัน
ไป
ไป เฮ้ยน้าหนูนี่ไง ทางขึ้นไปขึ้นไปกัน เหมือนใน Squid Game เลย เออ เออ Squid Game คืออะไรวะ อ๋อที่เขาบอกไง ไป เฮ้ย เฮ้ยน้าหนูไป เฮ้ยทุกคน เจอ Front Man Front Man อย่ายิงผมนะครับ ผมกราบหลับเออ